บักงิ้วห่อนั้นเนาะดกดกสบายดีพี่น้อง พบพ้อกับสองสาวน้ำพี่น้องมื้อนี้กะ
สบายดีพี่น้อง
พอดากำลังเฮ็ดหยังนี่หึ
กำลังจะขั้วจุดจี
ขั้วจุจีนี่
บ่ได้พี่น้องเอ้ยขึ้นไปอะไรก็เห็นงูดอกมากันมาสึก
เทจุจีกับเทถิ่มบ่
จุดจีกับที่ถึงเบิดบ่เลยทาง
บ่ยานงูแล่นหนี้หรอวะ คือบ่เอาตัวบางๆนี่ขว ก็ได้เพิ่นสิมาขัวจุจีพี่น้อง ที่เราไปเยื่องมาเมื่อวานเมื่อคืนนี่แหละ ด่างจากน้ำไปนี่ โอ้ยจุจีกับพ่อเป็นสื่อพี่น้องเอ้ยได้น้อยเดียวหนึ่ง ได้บ่หลายด่างจากน้ำแล้ว
เอาละอะไรอย่างไรแหละ มันเสียอัน กลิ่นหมด
เสียกินหมดว่าซะ ด่างก็ได้น้ำแล้วเฮ้ย จุจีขี้งัว
ยังน้อยๆเดียวหนึ่งโคตรเสียขวยนี่
เนาะไปเจอนะซะก่อน ก็ตำกระเทียมใส่อีก
บ่
เป็นหยัง
บ่มักใส่ ตัดกันขัวแบบธรรมศาสตร์
ขัวแบบธรรมชาติว่าซะ เพิ่นสิมาขัวจุจีจุจีก็พอเป็นสื่อเด้อพี่น้องเด้อ จุจีรถทั้งหั้นนะคือมันได้ช่องตู้ ควนกลุ่มๆแล้วจ้า เพิ่นสิขัวแต่สไตล์เพิ่นบ่ดาว ขัวแบบ ใส่ชูรสใส่เกลือแค่นั้นพอใช่ไหม
อ๋อ
ใส่เกลือลงไป คนมา แค่นี้
ลอง ลองซิมมันก่อนมันสิแซ่บซั่นใด จังสิไปหาใหม่มื้อหน้า
สงสัยบดาต้องติดใจขี้แน่นอน ติดใจขี้
ว่าเป็นตะพางเนาะพี่น้อง
<laughs> อ๋อขอโทษนั่นเด้อพี่น้องเด้อจุจีขี้งัว จุจีขี้ว่าซั่น แต่บ่อยากกินเลยนะ นี่แหละอาหารชั้นบ่แม่นชั้นสูงเลยจ้ะชั้นล่าง จักนางกินดูเฮียเป็นไง ล่าสุดก็สุกไปแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมาชิมไป หอมเป็นได เป็นอะไรจีจีนะ เป็นอะไรยังวะ
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้อยู่อ่ะตัวที่สาม
ป่นกินกับผักกาดโอน แต่ว่ามันยังแข็งแข็งขัก
ยังอ่อนอยู่จีนะ ตัวใดเนาะพี่น้องเอ้ยตัวนี้ มันยังอ่อนอยู่
มันแข็ง
วันนี้เราจะมาก้อยกะปอมกันจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิปิ้งพี่น้องเอ้ยปิ้งกะปอม อาหารชั้นสูงพี่น้อง แล้วก็เป็นอาหารที่หากินยากที่สุด แล้วก็ นิยมกินแต่ ตอนนี้เนาะเพราะว่าช่วงยามหน้าบ่ค่อย ได้กิน แล้วก็มันก็คาวแต่ช่วงนี้มันสิมันผิดปกติ
ผิดปกติ
เห็นบ่
มันคือช่วงนี้มันฤดูยามแล้งแล้วมันก็
เดือนหกไปนี่จะจ่อยแล้วก็บอก
ตุ้ยแล้วก็น้ำมัน
เขาบอกเอาจังเลย
น้ำมัน
เป็นมัน
มันเป็นเปียง เอาปีกก็ได้น่ะนะ โรยเกลือ พี่น้องกำลังสิปิ้งเนาะใช้ข้าวทานปิ้งเด้อมันจังหอม
ทางฝั่งไทยพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นอัน เห็นเพิ่นสิทกนะ
ทกนางบ่
ทกนางมันแต่ว่าเฮาเสียดาย
จะได้ของ กำลังย่างพี่น้อง เอาพี่น้อง กินซูจีกับข้าว แซ่บอยู่
ครับ
แซ่บเนาะ ค่อยละบ่มักขนาดนี้นะ เขาต้องขัวใส่
กูไปยังไปหากูจะเก่ามาปน
กระเทียมหรือว่าหัวจิงไคร้นะป้าสุดๆเลยพี่น้องมักสุดใจขนาดนี้นะ
ข้อยก็กินมาแต่น้อยก็แบบนี้สไตล์ของง่ายๆใส่กับป่นใส่
บัวผักบัว
หัวผักบัว
บัวก็แสบดีข้างกระโดนพอ
ก็แซ่บเนาะมากินกันพุ่น มาเลยพี่น้องครูพะนางเพิ่น
ไอ้แข็งก็ใส่เสื้อไอ้น้ำก็ได้ไปถ้าไอ้น้ำใส่เสื้อสีแบบนี้
จ้า
ให้จะอากอบ
น้องเนยสบายดีป่ะลุงก่อน
ให้จะอากอบไป
อย่าเฮ็ดห้องพ่อเฒ่าอย่าเฮ็ด
สบายดีป่ะลุงก่อนดูคำพอง
พ่อเฒ่าแพงไปหัน พ่อเฒ่าจะไปยังเราจะเอาหันกลัวออกมาว่าจะไปถิ่มเรา
เอา เดี๋ยวเงินจักพันมาให้ป่ะลุงเบิ่งดู
เอา เราจะไปถิ่มเราจะไปเฮ็ดกองทางเรา
เดี๋ยวเงิน2,000 กีบเนยได้ใจจักพัน
ใบเดียว
ใบเดียวโอ
อีลุย้มึงคือบ่แรกนะแม่มึงสองใบ
อยากได้ช่องใบบ่อยากได้จักใบ
เข้าไปแรก ไปหาขี้ซี่กับบอกพองเด็ก
ฮะ
ไปหาขี้ซี่กับบอกพอง
ได้จักซอเลย
ผู้พี่เครื่องอันนี้แหละเนาะ
แม่ใช้แม่พูดแม่
อ้าว
ชี้เนี่ยมันถือมันกู
อยู่เที่ยงเลยอยู่เที่ยงเลย
ขาย
ไปหากี่ซี่มึงดูพี่น้องเอ้ย
เรียกว่าได้สี่โลไป เครื่องอันนี้พี่เลย
เครื่องไหนเดี๋ยวนี้
นี่บ่แม่นไล่บุลายเป็นไดเนาะ
ฮะ
เฮาบ่ได้ เฮาว่าบุลายเป็นไดเฮาว่าสู้นี่นะ ได้สี
นั่งเฮียงกันมึงดู ใช้ยิ้มหวานเฮ็ดคือเมื่อวานมึงดู เนยเฮ็ดมึงดู เอ้ยคือกันขนาดพี่น้องเอ้ย ดื้อแต่หุดสลาดคำพ้องไง
คันห้าบ่ดื้อเด้
บ่ดื้อ
ดื้อแล้วซ้ายไปแล้ว
คันขี้ดื้ออีกเพิ่นสิบ่ให้มาเล่นน้ำได้บัดนี้คันเว้าบ่ฟังความเลย
ไม่ท้าว่าวแล้วบ่พังความบ่
พังเลย
ขี่รถตีนหัวก็ขี่รถ
นี่
ขี่รถบัดหัวอยู่ บ่หวานถูก
นั่นดื้อแล้วมีคดีแล้วน้องเนยกับคำพ้องนี่
ขี้มูกเข้าได้แท้
บ่มีแล้ว
ท่านขี้มูกเข้าบ่มีเด้
เอ้า เก็บผักกันเด้อพี่น้องบ้านนี้
เฮาเก็บน้ำ
เก็บผักพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ ผักเขาก็เริ่มจากเบิดนะ เก็บไปกินพี่น้อง กินกับก้อยกับปอม มีแต่เศร้าเอาเลยมีแต่เด็ดเด็ดเด็ดเอามีแต่ลกเอาเลยได้ ใครได้นะว่าผิดไปได้พี่น้องเอ้ย <laughs> จักสีเด็ดและจักสี โอ้ยมันติดเพียเนาะ จักสิว่าแนวใดคือเฮาอัปเดตให้เบิ่งอะไร มันตายหย่อลงพักนี่จ้ะ ลูกสาวสิพากันเที่ยงกันเลยไปซื้ออัน ดีโด พี่น้อง เก็บไปกินกับ ก้อยกระป๋อมกันจ้า โอ้มันมางามอันนี้แล้ว มางามหมักแตงเขาจะ ตกออกดอกพี่น้อง งามแฮง ปู ใหญ่เขาโกงได้พอดาวอะ ไปแต่ละเทื่อกันบางเทื่อเขากาเด็กน้อยไปซื้อเนาะ เก็บผัก พูด พังเอาพี่น้อง <laughs> เสียงว่าว เซลเซลอยู่เทียงน้องเนยคำพองมาเล่นน้ำแต่ละมือก็ได้ บ่ได้เงาดอก เก็บไปกินกับ ฮะ อย่าพากันดื้อเด้อ คำพอง หยุดเด้อมันตีนหัวไปพ่อดาวจอดให้ก่อน ขี่ไว้ตารางเด้อ เออพูนสิไปพากันไปซื้อดีโดดีเด้แล้วพี่น้องเอ้ย คำพองกับน้องเนย เดี๋ยวเราสิเก็บผักอันนี้ก่อนมา บอกเขาว่าสีป้องว่าสิ เพียผัก ผูไปแล้ว พี่น้องหลังจากเก็บผักมาแล้ว เอามาล้าง
มันคือหัวใหญ่กว่าแต่เก่าเนาะ
เตรียม ก้อยกระปอมกินจ้า เรากำลังยำม่วงใส่มื้อนี้ใส่ม่วงใส่พี่น้อง ปอมหากระปิ่งเรื่องห้อยเลย
พร้อมแล้วพี่น้อง
พร้อมแล้วก็ท้องก็พร้อมเหมือนกัน
10 โมง 11 โมงยังว่ากินข้าวเช้า โหดเกิน
กูชั่วมันช่วยเลย กูอยาก กูปั่นกำลังมันกินบ่ได้กูเด็กต้ม
ตื่น
คือบ่หาเอาผักขี้เหล็กนะมาไอ้ แกงใส่ แต่นี่ท่านปรุงบ่
ผักชีเล็ก
อยู่ไอ้บืดเด้อเลย
แล้วคนมาเก็บก็พอได้แกงอยู่ดอก แต่ว่าก็ให้ แล้วคนเก็บก็บ่มีคือว่านะ
ที่เก็บนี่เนี่ยไปให้ได้ก็มีแต่ผักขี้เหล็กของมึง
มือนี่ผักขี้เหล็กปรุงหลายเนาะ มาจ้าบาดนี้ ผัก จะป้อมกาเด้อ ว่าผ่านะพังปุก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  แขวมันบ่นะ
บักทองเสียเงินเอาให้เขา2,000พอดีครับ2,000นะเดี๋ยว <coughs> อีนี่ยังได้2,000
ฉันก็บ่ยอมบ่
พอสิรำคาญแล้วไป มันเบาอยู่แล้ว
เข้าสู่ขั้นตอนการซอยจ้าอุ้ยมีไข่นำ
มันแห้ง
แม่น
เฮาซอยเฮาจังสิผักอีกรอบหนึงเนาะ
ผักแล้วมาตำอีกบ่
ตำก็ได้บ่ตำก็ได้
อ๋อ ป้าเธอพี่น้องความเป็นไข่มันมา คม ถึงบีมัน
ก็คือมันสิบ่ได้มันแล้วมันอยู่กับพ่อมัน พ่อมันให้มันอยู่เนาะ เขาบ่
หากินยากสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แปลกใหม่ใส่หมกม่วงเฮามักใส่หมกม่วง ผักติ๋วตัวเก็บมาก็ได้ทูกระโตกพี่น้อง
โอ้ย โขกเข้าไปใส่ว่า
อีโคงแล้วผมเอาบ่เอาไปตั้งโคก็จะนัวครับ
เอาเสียไปตามอีกรอบหนึ่งบ่
เราจะต้องตำให้เนื้อมันนุ่มไหมเนาะ
ลูกโป่ง ใส่ว่าลูกโป่งบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่มะนาวเนาะใส่มากัน
ม่วง
ถ่านหน่อยพูดไปเยอะ มันหมุนเล่น
เริ่มหั่นแล้ว พายุฤดูร้อนพี่น้องเอ้ยพายุหมุน บรรยากาศกระแดดแดด กำลังต้มมันอีกพี่น้องเอ้ย คิดในใจว่าสิเฮ็ดหวาน เข้าตู้เย็นเฮ็ดเป็นไอติม <laughs> ก็สิบ่นะ ก็สิบ่เมื่อยเฮ็ดอีกเด้
ต้มก่อนซะ
ต้มพรสำหนึ่งแล้วมาหั่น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 ชิ้นน้อยๆน้อยๆ แต่นั่นก็มันเป็นยางแห้งอะเด้คันบ่ต้ม เอาแมงเอียง ซิปเลียวกำลังจะก้อยกระป๋อมพี่น้องตอนนี้แมงอันนี้ <laughs> อุกอ่างเลยเนาะ
หัวเอาก็ได้ ลงหน้าลงหลังก็ได้
เสียแห้งเสียวไอ้
<laughs> สะพร
เข้าพรเลยเว้ย
สิไปแหกเสี่ยวใช้คนดังแล้วก็บ่ได้แล้วเขาก็บ่เอาเป็นเสี่ยวเลยเฮ้ย
ก็เป็นคนดังเลยกับพรคนอื่นนั่น
บัดนี้เฮาก็สิมาตำพี่น้องหลังจากที่เฮา หั่นเป็นขีดเรียบร้อยก็มาตำให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง
ตามให้
จะได้
กระดูกมันนั่น กระดูกมัน
มุนบ่
หมุนนะ สลัมมันสิกิน ยาก
กินยากเนาะ ตำออกมาต้มออกมาด้วย หลังจากเข้าตำเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็สิมาใส่ข้าวคั่วหัวหอม ข้าวคั่วลงไปก่อน
เอาหัวหอมบัวมา
จากนั้นเราก็สิมาใส่พริกป่นลงไป
พริกกับบ่ค่อยเผ็ดปานใด
แม่น
สิเบิดเลยได้กัน หัวอีก หั
ผงชูรส
วมันใส่มันหอม แค่กดคนหัวมัน
เอาหลังจากนี้เราก็มาใส่ น้ำปลาลงไปจ้าพี่น้องใส่หอม หอมแดงหอมบัวเอาแหละ
นะคะ
ใส่ หอมลงไปจ้าแล้วก็ใส่ผักม่วงลงไป คนบัด
ปลาร้า
น้ำปลาร้าลงไป สีสันพี่น้อง ก้อยกระปอม ก็ สุดๆไปเลย จากนั้นก็พร้อมซิมพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง ก้อยกระป๋อมเฮาก็สิเสร็จ เรียบร้อยพร้อมกิน มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุญขอบคุณ FC เบิร์ดสุขุสุคน ที่เขามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยสบายดี เซฟเดียวเฮากำลังสิปรุง
เป็นวัดแล้วพี่น้องเจอหมกผิด
เจอผิกเอา
โอ้ย หลอดมา